สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ส่วนประกอบ มีไข่1ฟอง กะปิเตรียมไว้แล้วแต่เราใส่1ช้อน แล้วชูรส1ช้อน น้ำปลา1ช้อน
กินเลย
แล้วก็ เราก็เอามาผสมกัน ในถ้วยนะครับ ทั้งไข่ทั้งชูรสน้ำปลากะปิ มาผสมกันในถ้วยนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็เอามาเท ใส่ขวด เทใส่ขวดนะครับถ้าขวดใหญ่นี้ ใส่ไปเลยนะครับ2 ลิตรนี่3ช้อน3ช้อน 1 2สังเกตสีครับสี เริ่มเปลี่ยนครับ นี่ ขวดใหญ่3ช้อน ขวดเล็ก ขวด 1.25 อันนี้2ช้อนนะครับ 1 2เมื่อเราใส่ ส่วนประกอบลงไปในขวดแล้วนะครับ เราก็จะเอาขวดไป ตากแดด ตากแดดเสร็จแล้ว เราก็จะได้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ มันเป็นแล้วนะครับก็คือ หมักเอาไว้1เดือนนะครับ1เดือนก็จะได้ น้ำจุลินทรีย์ สามารถเอาไปใช้กับพืชได้ครับ
กินปลาจิโก้หรอกินปลาจิโก้หรอคือว่าล้างมือ
Stop stop.